ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ จะมา พูดคุยเรื่อง ขุนแผนหน่อยนะครับ สองนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ขออนุญาตเจ้าของนะครับ พอดี ทำคลิปให้ ลูกศิษย์ดูหน่อยนะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นขุนแผนนะครับ รุ่นแรกนะครับ รุ่นกระทืบแม่ไม้นะครับ คงจะ ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเทียบกับเหรียญบาทให้ดูนะครับ ว่าประมาณขนาดไหน เหรียญบาทตรงไหนเนาะ คิดจะลืม นี่เหรียญบาทนะครับ เทียบให้ดูขนาดนะครับ ขนาดขนาดเท่านี้นะครับ แต่ว่า บางองค์ก็จะมี ปีกปีกเนี่ยจะกว้างออกมาก็มีนะครับเนี่ยบางองค์ก็จะปีกกว้างออกมา แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่คนตัดนะครับ พระบางทีก็ตัดกว้างตัดชิด ตัดเข้าในบ้างอะไรเงี้ย แล้วแต่ตัดนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ เป็นรูปพิมพ์ของ พระพุทธนั่งนะครับ บน กลีบบัวนะครับ แล้วก็จะมี กุมารทอง ก็เลยเรียกว่า ขุนแผน ขุนแผนนั่งกุมารนะครับ สององค์นี้ก็ เนื้อ ขาวเหลืองเหมือนกันนะครับ ด้านหลังจะเรียบนะครับ หลวงพ่อก็จะจาน บางทีก็เป็นลูกศิษย์จานนะครับ มีหลายหลายคนนะที่จาน มี ตอนนั้นมีหลวงหลวงหลวงพี่ปุ๊กก็จานนะครับ พี่สิปานก็จานนะครับ แต่ว่านะครับผมว่านะครับใครจาน ก็สุดยอดแล้วครับ เพราะว่า สายนี้นี่ถ้าเกิดไม่เก่งจริงครับ จานไม่ได้นะครับ ของแรงนะครับ มีอยู่คนหนึ่งนะครับ ได้ ของหลวงพ่อไปนะครับได้ของหลวงพ่อหลวงปู่ไปนะครับ เอาไปเป่าไปเสกทุกวันนะครับ เป็นฆราวาส ไปเป่าไปเสกทุกวันครับ สุดท้ายก็เจ๊งบงครับไม่เหลืออะไรเลยครับ พอมา ดูต้นสายปลายเหตุคือว่า คือ เป็นฆราวาสอ่ะถือศีลห้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปปลุกเสกของที่มันเป็นระดับที่ที่ที่สูงกว่า ก็ทำให้ ชีวิตแย่ครับ ขายบ้านขายรถไม่เหลืออะไรเลยครับตอนนี้ไปบวชอยู่ สึกไหมยังไม่รู้ไม่แน่ไม่แน่ใจครับ บางองค์ก็จะหนานะครับบางองค์จะบาง เนี่ยองค์ขวานี่ องค์ขวานี่บางนะครับ บางกว่าเห็นไหมครับ องค์นี้จะหนากว่าเยอะเลยเนี่ยฮะ แทบจะ ถ้าองค์นี้นี่อาจจะแบ่งได้สององค์เลยมั้งครับเนี่ยเดี๋ยวเทียบไปดู นี่ครับ แค่นี้เองเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็เลยตึงหนึ่งถ้าหนาอีกนิดนึงนี่ได้สององค์เลย นะ คือขุนแผนรุ่นเนี้ยหลวงพ่อเคยบอกไว้ครับ ทำตั้งแต่ปีสามสี่ครับ สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดเอ้ยสามสี่สามห้าสามหกขอโทษครับ ทำประมาณเนี้ยครับประมาณ สามสี่สามห้าสามหกสามปีนะครับ ก็จะมีคราบเหลืองๆเนี่ย คือ ผมดูนะครับคืออนาคตถ้าเกิดมีเกณฑ์นะ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้คราบเหลืองๆเนี่ยเขาจะทำได้หรือเปล่านะ คราบเหลืองๆเนี่ยถ้ามีนี่แท้เลยนะครับณตอนนี้นะครับแต่อนาคตผมไม่รู้นะครับถ้าพระดังพระอะไรขึ้นมาก็ จะขยายตรง เหลืองๆให้ดูนะครับ เห็นไหมเอ่ย ชัดไหมเอ่ย ไม่ค่อยชัด จะมีอยู่ ทั่วองค์เลยนะครับ บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับ มันไม่โฟกัสเนาะ มือไม่นิ่งด้วย อืม ตรงนี้ก็จะไม่มี นะฮะ คราบเหลืองๆ เหมือนเหมือนคราบยันนัดเลยนะแต่ว่ามันคือพระหลวงพ่อเขาเอาไว้ ไว้ในไหบ้างอะไรบ้างเงี้ย คราบเหลืองๆเนี่ยมันจะขึ้นเท่าที่ผมสังเกตนะครับ คราบเหลืองนี่จะขึ้นเลย ถ้าขยายนี่จะชัดไหมเอ่ย อืมนี่จะชัดกว่าเนาะ จะขึ้นประมาณเนี้ย จะมีอยู่ รอบๆองค์ บางองค์ก็มีครับบางองค์ก็ไม่มี เป็น รูปแบบประมาณนี้นะครับ ขุนแผน รุ่นกระทืบแม่ไม้นะครับ เขาว่าทำทำปั๊มทีแรก จะเป็นเนื้อดำนะครับ เนื้อดำผมเคยได้มาองค์เดียว เนื้อดำข้างหลังจานยันสามเห็นที่แรกเว้ย หลวงปู่ทิมก็ไม่ใช่ พระที่ไหนเนาะ ก็ไม่รู้ ก็เก็บเก็บมาเรื่อยๆแล้วก็ไป ปล่อยให้ใครจำไม่ได้แล้วอ๋อปล่อยให้กับ พี่ พี่แจ็คพี่แจ็คอ่าขออนุญาตเอ่ยนามนะครับปล่อยพี่แจ็คไป น่าจะปล่อยไปไม่แพงเลย อืมเพราะไม่รู้ว่าเป็นรุ่นเป็นเป็นเป็นยุคยุคแรกๆที่ที่ที่หลวงพ่อทำนะครับ อืมก็ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ แล้วก็พระองค์นี้ที่ว่าผมปล่อยไปก็น่าจะไปอยู่ที่พี่ผมอะที่ว่าเคยบวช อยู่ที่ถ้ำด้วยกันนะ จานยันสามข้างหลังเป็นยันใบพัดนะครับ ก็ก็จะมีทำออกมาก็จะมีเนื้อ เนื้อออกน้ำตาล นะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อเหลืองเนื้อหดเนี่ย แล้วก็จะเป็น เนื้อแบบนี้แล้วก็ทายางหมาก นะครับทายางหมากบางองค์ก็ทาหน้าหลังบางองค์ก็ บางองค์ก็ทาด้านหน้าอย่างเดียว แล้วก็จะเป็นอันเนี้ย เนื้อขาวอมเหลืองเนี่ย ก็เป็นรุ่นแรกทั้งนั้นนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อนี่ทำขุนแผนนี่ค่อนข้าง หลายรุ่นนะครับ เท่าที่ เท่าที่ผม จำได้นะเดี๋ยวผมลองนึกก่อนอันนี้มี มี กระทืบไม้ไม้รุ่นรุ่นรุ่นแรกนะครับ แล้วก็รุ่นสองรุ่นสองเนี่ยจะเป็น ผมมีอยู่แต่ผมหาไม่เจอไม่รู้ไปไหน รุ่นสองเนี่ยก็จะเป็น ห้าเหลี่ยมเหมือนกันห้าเหลี่ยมแต่ว่าจะเป็น รีรียาวๆกว่านี้อีกหน่อย นะครับจะเป็นจะพิมพ์จะไม่สวยอะ เป็นขุนแผนรุ่นสองที่ขี้เหร่ที่สุดแต่ว่า แรงนะครับ อืมรุ่นนี้รุ่นนี้ใครใครใครเคยใช้ใคร ใครเคยรู้ประวัติเนี่ยจะรู้แล้วว่ารุ่นนี้แรง แล้วทำได้ไม่เท่าไหร่ครับก็ ก็ เอาบล็อกไปให้วัดเขาหวายครับ แล้วเขาหวายก็เอาไป ปั๊มออกมาครับจะต่างกันที่เนื้อนะครับ จะต่างกันที่เนื้อ เนื้อมันจะนุ่มฝ่านะครับ ถ้าถ้า ถ้าเป็น ของวัดเขาหวายมันจะแข็งแข็งมันจะกระด้างกระด้างหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นสาม รุ่นสามก็จะเป็นนั่งบัวนั่งบัวนี่ เป็นรุ่นขุนแผนรุ่นที่ผมว่าหายากที่สุดนะครับ เพราะว่า รุ่นสามเป็นนั่งบัวเนี่ยมันจะ หาค่อนข้างยาก เคย เห็นผ่านมือผ่านตามาก็ สี่ห้าองค์ นะมีแล้วไม่ค่อยขายกัน เก็บกันเกลี้ยงครับ แล้วก็มีรุ่นห้าจุดนะครับมีห้าจุดอีก ห้าจุดแล้วก็จะมีขุนแผนเล็ก ขุนแผนห้าเหลี่ยมใหญ่ แล้วก็ ขุนแผนบ้านกลาง ล้อบ้านกลาง ครับแล้วก็จะมีขุนแผนไข่ผ่า ประมาณนี้ ขุนแผนไข่ผ่านี่เป็นขุนแผนที่สวยนะครับผมชอบมากเลยขุนแผนไข่ผ่าเนี่ย สวยงาม ไปดูในคลิปเก่าๆผมได้นะครับจะมี พยายามไล่ๆลงให้ดูนะครับว่ามีขุนแผนรุ่นไหนบ้างรุ่นไหนบ้างนะครับเป็นรุ่นอะไรรุ่นอะไรนะครับ ในคลิปเก่าๆนะครับ ก็ทยอยเอามาให้ลงให้ดูกันนะครับ ก็ ดูดูพิมพ์ครับดูพิมพ์ดูดูพิมพ์เอาครับดูพิมพ์ดูเนื้อ นะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ อนาคตถ้าเกิดพระดังพระมีราคาขึ้นมาเนี่ย การทำเก๊เนี่ยมันก็จะออกมา แต่รุ่นนี้ผมยังไม่เคยเห็นของเก๊นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยยังไม่เคยเห็นของเก๊เลยนะครับ ยังไม่มียังไม่มียังไม่มียังยังไม่เคยเห็นเลย นะครับยังไม่เคยเห็นของเก๊เลย แต่รุ่นอื่นก็มีนะครับพระพ่อนพเริ่มมีเก๊แล้วนะครับบางอย่างเริ่มเก๊แล้ว ส่วนอันนี้รุ่นเนี้ย ยังไม่มีนะครับ ค่านิยมนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าไม่มีจานนะครับแบบนี้ แผนแบบนี้ถ้าไม่มีจานหลังนะครับ เนื้อนี้นะครับ เนื้อขาวอมเหลืองนี่นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทประมาณนี้ แต่ถ้ามีจานนะครับ แต่ถ้ามีจานนะครับ ต้องว่ากันที่ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับ ต้องว่ากันที่ราคานี้นะครับ ฝังหลังหลังฝังตะกรุดไม่เคยเจอนะครับ มีหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าไม่เคยเจอ นะครับยังไม่เคยเจอนะครับ ท่านใดมีก็ผมยินดีรับเช่านะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ก็ ยินดีรับเช่านะครับ องค์ละ พันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับ ส่งพระมาดูได้นะครับ ผมก็ไปแบ่ง ลูกศิษย์ หรือเก็บเองก็ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย แล้วแต่ครับ มีให้เช่าและรับเช่านะครับ จำพิมพ์ทรงเอานะครับ ถ้าเกิดอนาคต มีราคาขึ้นมาเนี่ย มันก็คนเห็นของแท้บ่อยนะ ก็อาจอาจจะจะรู้นะครับ ว่าเป็นเป็นไหนนะครับ แต่ถ้า ต้องต้องรอดูว่าถ้าเกิดว่ามันมีมันมีของเก๊มา เราเราถึงจะ แยกว่าโอ้มันเก๊ดูง่ายอะไรอย่างเงี้ยมันมันเรายังไม่เคยของเก๊ไง เนื้อหามวลสารนะครับ แกะพิมพ์ได้ คมชัดลึกนะครับเนี่ย ลึกนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ย แกะพิมพ์ได้ คม ลึก ชัดนะครับ แต่ถ้าสายตรงเขาดูเขาก็ออกรู้รู้ครับ แบบไหนแท้แบบไหนเก๊ถ้าเกิดมีของเก๊มานะครับ มีหนามีบางใช่ไหมครับ บางกว่านี้ก็มีนะครับที่ผมเคยเจอบางบางลงไปอีกประมาณเนี้ยอีกอีกเกือบเกือบครึ่งอ่ะ มีนะครับ เป็นจันเป็นจันเป็นแบบเป็นเอ่อหนมเปี๊ยะก็มีนะครับ น่าจะอยู่ที่ เก่งระยองนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับตรงนั้นน่ะสวยสวยมาก หลังจานยันด้วยครับ สวยมากเลยของของแอดมินนะครับสวยสวย ตรงนั้นน่าจะหลายตังค์ ราคาน่าจะสูง ที่เจอบ่อยๆเนี่ย ขุนแผนกระทืบแม่ไม้เนี่ยแบบเนี้ย เมื่อก่อนผมเจอที่แผงผ้าเนี่ยองค์ละร้อยสองร้อยเองนะ ไม่แพงไม่มีใครรู้จัก อ่าไม่มีใครรู้จัก ผมซื้อได้องค์แรกองค์ที่สองที่สามเนี่ยองค์ละร้อยองค์ละร้อยสองร้อยไม่เกินเนี่ยครับ เขาไม่รู้จักว่าหลวงพ่ออะไร นะ เจอได้ครับแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอแล้วครับเริ่มรู้จักกันแล้วครับ เริ่มขายกันราคา เริ่มดูแล้วครับ แบบนี้ คนเริ่มรู้จักนะครับว่าเป็นขุนแผน ขนาดผมไปแถวชลบุรียังถามเลยกระทืบไม่ไหม้เป็นแบบไหนอยากเห็นจังก็ว่า <laughs> เริ่มมีชื่อเสียง แต่บางคนก็เห็นแล้วก็ไม่รู้เนาะไม่มีเขียนบอกเลยว่าเป็นหลวงพ่ออะไร เนี่ยครับ ผ่านมือผม น่าจะ น่าจะนะ สามสิบองค์ได้นะฮะ ผมเคยถือไว้เองอ่ะประมาณ เก้าองค์ เก็บไว้เนี่ยชอบซื้อเจอซื้อเก็บไว้เก็บไว้ เก้าองค์พอคนนั้นรู้คนนี้รู้พี่ขอแบ่งองค์นึงขอแบ่งองค์นึงไปทีละองค์สององค์องค์สององค์ เออ ว่าจะเก็บไว้ ตอนนี้ไม่เหลือสักองค์ สององค์นี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ นำมาให้ชม แล้วก็พูดคุยกันนะครับว่าอัน อธิบายให้ฟังว่าแบบนี้แบบนี้นะครับ สนใจก็ ติดต่อได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ P U N P E U N จุดสามจุด C U P นะครับ จะซื้อ จะเช่าหรือให้เช่าก็ติดต่อได้นะครับ ถ้ามี ก็จะ ส่งให้ชมนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ พูดคุยกันเรื่อง รุ่นอื่นๆก็ได้นะครับ ยินดี แบ่งปันข้อมูลนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกหน่อยครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเผื่อมี พระหลวงพ่อ มาลงอีกก็จะได้ ได้ชมกันนะครับครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ